สวัสดีครับ เจอเสมอีซูซุอีกแล้วครับ ที่อีซูซุอึ้งวันไต่สาขานครปฐมครับ วันนี้มาอยู่ด้านหลังของโชว์รูมนะครับ จะพาไปชมรถสวยๆของ FC ที่กาญจนบุรีครับอำเภอท่ามะกานะครับ รถของผู้ใหญ่โลดนะครับ ไปดูกันว่ารถของผู้ใหญ่โลดเป็นรุ่นไหน แล้วก็มีสเต็ปแต่งยังไงครับผม ทางนี้เลยครับ คันนี้ลูกชายของพี่โลดนะครับ ตั้งชื่อว่าริมผานะ ผมไม่รู้ว่ามีความหมายสำหรับเขายังไงนะ เดี๋ยววันไปส่งมอบเดี๋ยวสอบถามอีกทีนะฮะ ริมผานะครับ คันนี้มีชื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วชื่อเขาจะอยู่ที่ปลายท่อด้วยนะ เดี๋ยวพาไปชมด้วย คันนี้เป็นรถ มิวเอ็ก หนึ่งจุดเก้า Elegant นะฮะ สีเทาดำนะฮะ สีเทาราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้พี่โรจน์ไม่ได้ให้บวกราคาไปกับตัวรถนะครับ แยกจ่ายของแต่งเองนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ หน้าของตัว Elegant นะครับ ก็จะ แบบนี้นะฮะ แบบตัว Active ที่เสมเคยแปลงฮะ แต่ตัวนี้ตรงรุ่นนะฮะไม่ได้แปลงนะฮะ Elegant หน้าหล่ออยู่แล้วครับ กระจังหน้าไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบอยู่แล้วครับ นะฮะ คันนี้พี่โรจน์แต่งสไตล์ clean clean นะครับ ไม่เอาตัวงานคาร์บอนเลยนะ เพราะตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทา ถ้าใส่คาร์บอนไปจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะฮะ ก็จัดเป็นงาน clean clean ครับ แต่ว่า แม็กทรง นะฮะ แล้วก็ของแต่งเนี่ยใช้ของดีหมดเลยนะครับ มาดูแบกแม็กคันนี้ครับผม แม็กคันนี้เรียกง่ายๆว่าน่าจะเป็นคันแรกนะฮะสำหรับ มิวเอ็ก ที่ใส่ล้อตัวนี้เข้ามานะฮะ โดยปกติเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ที อี ซะส่วนใหญ่นะครับ ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะ แต่วันนี้พี่โรดขอเป็นล้อ Lenso นะฮะ Venom ห้า นะ เป็นล้อขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นล้อ เก้า นิ้วนะฮะ เอส ยู วี นะฮะ เป็น หก รูนะครับ มากับยางโตโย เอส ที สาม สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ตัวงานของ Lenso ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทั้งสี่ล้อนะเนี่ยครับ จะมีสติกเกอร์สีแดง คู่หนึ่งนะฮะ สำหรับซี่นี้นะฮะ ตัวจุ๊บลม ตัวล้อเนี่ยก็จะมีพิมพ์ว่า Lenso แล้วก็ตัวล้อเป็นล้อเบาด้วยนะฮะ Flow Forming ครับผมนะฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นล้ออีกสเต็ปหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่เคยใส่เป็นคันแรกครับ คันนี้เป็นคันแรกสำหรับรถพี่โรจน์นะครับ ก็เข้ากับตัวสีเทาของรถนะครับ ล้อเป็นสีดำตัดตัดด้วยสีแดงนะสติกเกอร์สีแดงที่เป็นคู่นะฮะ ก็จะสวยลงตัวเลยนะฮะสำหรับคันนี้โหลดจัดทรงนะครับ ไม่ใช่ทรงเดิมนะ คันนี้มีการโหลดด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ด้านหลังเนี่ย อยู่ที่ สอง นิ้วครับผมนะฮะทางนี้กล้องเห็นชัดไหม นะฮะ ก็หน้านิ้วครึ่งหลังสองครับ สเต็ปมาตรฐานนะ ใช้โช้คซันโชนะครับซันโช ข้างหน้าเป็น strut ปรับโหลดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นการตัดสปริงนะฮะ ตัดสปริงนะ โช้คซันโชสี่ต้นคู่หน้าเนี่ยแกนสิบห้ามิลนะครับ คู่หน้าแกนสิบห้าคู่หลังเนี่ยแกนยี่สิบมิลฮะ ปรับเก้าระดับทั้งหน้าและหลังนะครับทางร้านปรับอยู่ใน step นุ่มนะฮะ เป็นเบอร์ประมาณ สามสี่ นะ นะฮะ ก็จะเน้นความนุ่มนวลครับ นะแล้วก็มีท่อครับนี่ครับ กล้องอยู่ใกล้ๆแผ่นที่ท่อเลยครับ เป็นปลายท่อนะครับตัวนี้ไม่ใช่ท่อทั้งเส้นนะปลายท่อเม้งซัง ปลายไทเทเนียมแท้นะเป็นท่อท่อนท้ายนะครับผมแล้วก็มีเนี่ยครับ มีเลเซอร์ชื่อตรงนี้นะว่าคำว่าริมผานะที่ปลายท่อนะสวยๆอย่างนี้เลยครับ เสียงเป็นเสียงเดิมนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนพักไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะใส่เปลี่ยนแค่ชุดปลายเพื่อความสวยงามนะฮะ ใครเบื่อ ที อี สามสิบเจ็ด นะครับแล้วอยากได้ล้อสเต็ปนี้แนวนี้นะฮะ ก็ LENSO VENOM ห้า ตัวนี้นะฮะล้อหกรูตัวนี้ ก็เป็นทางเลือก นะฮะใส่แล้วก็ลงตัวครับ หรือบางคนที่ผมเคยเห็นนะก็จะมีล้อตัวนี้แล้วก็ยางเป็นเป็นยาง อาร์ ที หรือว่ายางออฟโรดนะฮะ ก็จะลงตัวอีกแบบหนึ่งเหมือนกันสำหรับตัวนี้เป็นล้อ อ่าเป็นยางโตโยนะครับก็ให้ความเงียบนะฮะ ก็ใช้ถนนในเมืองซะส่วนใหญ่นะฮะ หน้าหนึ่งนิ้วครึ่งหลังสองนิ้วครับสำหรับคันนี้นะ ก็มีเพิ่มกันสาดนะฮะทั้งสี่ประตูนะครับแล้วก็ฟิล์มก็จะเป็นไฮคู ไฮคูเซรามิกนะครับก็รอบคันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บานหน้าเต็มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็กยางเซ็ตนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นนิดๆนะฮะประมาณห้าหมื่นนิดๆนะฮะสำหรับแม็กแล้วก็ยางเซตนี้นะครับ ข้างในมีเพิ่มเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับสำหรับพี่โรดมาเพิ่มเติมทีหลังนะ ตัวไม่แรงครับเพราะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ก็เลยเพิ่มเติมตรงนี้ฮะ เป็น อี ซี ยู นะแป๊บนึงนะฮะ อ่าเดี๋ยวกล้องแผ่นนิดนึงครับ แอบซ่อนอยู่ในนี้นะฮะ อี ซี ยู Power Boost นะครับปรับสามระดับนะครับ
มากคุณครูอยากถามเด็กชายเดชว่ายาน้ำสมุนไพรจีนหัวรักเทียมเหมาะสำหรับ
นี่คือส่วนของภายในนะครับ ภายในของตัว Elegant นะฮะก็จะมาครบอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะพรมหนัง cruise control แล้วก็ แอร์ auto มีให้ครบครับผมแล้วก็ชุดพรมเนี่ย
มีสมุนไพร
จัดเป็นพรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันให้ลูกค้านะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ ด้านคนขับ ด้าน ข้างๆด้านผู้โดยสารฝั่งนู้นก็จะเป็นปรับมือนะครับ ด้านหลังนะผมชอบอ่าตัว Elegant ขึ้นไปตรงนี้ครับ นะฮะผมผมชอบตรงนี้เดี๋ยวกล้องแพนให้ดูหน่อยครับ ชอบตรงที่เขามีปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยครับ ก็เราจะชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ iPad ชาร์จโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็จะเหมือนไฟบ้านเลยฮะก็จะเต็มเร็วกว่าเดิม นะฮะ ถ้าเราชาร์จ ยู เอส บี อย่างเดียวก็จะปล่อยกระแสไฟแค่ห้าโวลต์นะตัวนี้ก็ปล่อยยี่สิบโวลต์ นะ ก็จะเต็มเร็วกว่านะฮะ นะชอบมากครับสำหรับตรงนี้ สวยๆอยู่แล้วครับภายในฮะทุกอย่าง ลงตัวหมดแล้วสำหรับตัว Elegant นะ ก็เพิ่มเติมแค่แม็กล้อจัดทรงนะฮะแล้วก็ใส่โช้ค นะฮะแล้วก็เพิ่มตัวคันเร่งไฟฟ้าจบเลยครับ คราวนี้พี่โรจน์สั่งสั่งกล้องด้วยนะ กล้องติกล้องกล้องบันทึก หน้าหลังนะฮะขณะขับขี่นะไม่รู้ว่าแผ่นเห็นหรือเปล่านะตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้เนาะ นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็เพิ่มเติมได้ครับเสมแต่งให้ตามใจครับผมอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาคุยกันได้ นะฮะ อีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ มิว เอ็ก Elegant นะฮะซึ่ง ไม่ค่อยได้เจอนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว Active ตัวเริ่มต้นที่เสมแปลงเยอะที่สุดนะฮะ Elegant ก็มีบ้างครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันแล้วก็เป็นสีเทา นะฮะ ใครที่สนใจตัว Elegant นะครับ อ่า ไม่อยากแต่งเยอะสำหรับรุ่นนี้นะเพราะว่าออปชั่นเขาเนี่ยมาครบอยู่แล้วไม่อยากแต่งเยอะอยากแค่ใส่แม็กโหลดจัดทรงแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ก็จบสวยๆนะฮะแยกแต่งก็ได้รวมเข้าไปกับตัวรถก็ได้สำหรับคนที่งบน้อยสำหรับคนที่งบเยอะก็แยกจ่ายได้ครับไม่ต้องโดนดอกเบี้ยนะครับ ใครสนใจก็เหมือนเดิมครับใต้คลิปนี้นะฮะ มีรายละเอียดช่องทางการติดต่ออยู่ครับเบอร์โทรศัพท์ LINE แล้วก็ link page นะฮะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อสอบถามกับเสมเข้ามาได้ครับผมยินดีให้ข้อมูลและคำปรึกษาครับผมวันนี้ไปก่อนครับมีรถที่สวยเจอเสมอีกแน่นอนครับบ๊ายบายครับ